นะขอต้องขอบคุณนะ
เออ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะที่ร่วมสนับสนุนในรายการ
มาแล้วครับแม ม ตัวแรงตัวแรง
Truck Party Midnight นะครับวันนี้ที่สนามเจ้าเงาะชลบุรีนะครับ
อ่า
มาดูครับของ
ลงแข่งกับเขาด้วยเนี่ย
โอ้โหดูช่างพาร์ทนะ กึ๊ดเลย
ช่างเอี่ยว
อันนี้เขาเรียกว่าหน้ายาว
โอ้
ยาวแล้วก็วิ่งกับยากลางด้วย
เออ
หน้ายาว
เออโอ้
แต่เกี้ยวเบาๆหน่อยอื้อหือแกนี่จริงๆเลย
อืม สู้เขาไหววะเนี่ย โอ้โห
แกนี่
แม่เทอร์โบนี่ออกไปท่อดีจริงๆเลย
เรียกได้เรียกได้
โอ้เดี๋ยวดูว่าเปิดยางนะหรือ
เออเรียกได้ ใช่เออเรียกโทรมาโทรมาตอนนี้อยู่คนเดียวโทรได้ตลอดเลย
เดี๋ยวพามาดูช่างเอี่ยวนะครับ
แต่ตัวใครตัวมัน เออผัดกันผัดกันเออ
เอาเอาเบรก ถอยถอยถ้าเหี่ยวถอย
พามาดูเดี๋ยวพามาดู
center อยู่ตรงนี้ อ่าโอเคเบรก ค่อยๆเดินหน้าเข้าไฟ สังเกตไฟกลางกลางสนามจะมีหลอดขาวๆเล็กๆขึ้นอยู่ช้าๆใจเย็นๆอ่า
ตอนกลางวันมันจะมองเห็นยากหน่อยเพราะแดดมันแรง
ใช่ครับ
อีกครับ
เดี๋ยวเอาเย็นๆนะค่อยออกไปละวาดนะ
อีกนิดอีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึง ค่อยๆเข้าไป
สวยเลย
ค่อยๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บไกลนะพี่
ขมิบตูดหน่อยฮะ
ไกลแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงพอพี่พอ
เสียงนี่มันสุดแล้วนะสุดจริงๆนะ
สุดแหละเข้าลึกเลยจุกเลย
เอออย่าเข้าลึกครับเข้าลึกกระจุกครับ นะ อ่าถอยดีครับไม่พอใจแล้ว
อ่าวันนี้ใครจะขอลายเซ็นเสเอี่ยวลั่นทุ่งก็เรียนเชิญครับเนี่ยกระบะ อันนี้เลยนะ สีฟ้าฟ้า พร้อมแล้วไฟไฟไฟ ผมเลย อ่า
<laughs> ไปแล้วครับโอ้ย กี่วิวะเนี่ยพี่เอี่ยวเนี่ย สิบห้าวิ นนสิบหก นี่สิบห้าครับ
อีกหน่อย Souped Up น่าจะมีรุ่นนี้นะ
เอาอีกสักรอบอีกสักรอบ
เขาบอกเอาให้พังเป็นเกียร์ไป
มามาครับ เข้ามาเลยใครที่สมัครแล้วครึ่งชั่วโมงนะเป็นของท่านนะครับ
อีกสักรอบครับช่างเอี่ยว
เข้ามาเลยครับ
อืม เออ
โอ้จูนระเบิดทุกคันทีเด็ดยี่สิบสี่ครับ
พัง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  <laughs>
ดาวไม่พลังใบ
พังพังพัง
เบาๆครับเบาๆครับค่อยๆไหลเข้าไฟครับ สองดวงหยุดปึ๊บเลยครับ
เดี๋ยว เดินหน้าเข้าไป โอเค
นะ
เขาว่าจะแรงแต่ในวัดหรือเปล่ากัน
รอเลยครับ
เอี่ยวลั่นทุ่ง
เนี่ย โอ้ โอ้
ไฟไฟ
โอ
สิบ้ล้อดับรีแม็ก ใครที่สมัครแพ็กเกจนะครับแล้วซ้อมแพ็กเกจนะเดินหน้านิดนึงให้เวลาเดินก่อนนะแล้วค่อยทดเวลา
โอ้แต่คันนี้โหดจัดเลยอะทุกคน
รุ่นแรก
โอ้
โอ้โห นี่เป็นที่มาของเบรกตัวโกง
ไม่ใช่เบรกทีละ
<laughs>
เดี๋ยว